สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้อง FC เด้อ
สวัสดีพี่น้อง
เฮ็ดไปล่ะ
มื้อนี้พี่น้องน้องมื้อนี้ปู่พี่น้องไปขุดไปอันไปขุดอยู่อันเน่นน้องแกนพี่น้อง
ขุดในหัวอัน
วุดในหู
อยู่ทงหน้าเด้อพี่น้องสะแหล่สิตำปูม้าสักขี้มกินเนาะ เมื่อคืนนี้แม่แต่หาเยื่องตำกินแล้วหาโต เพราะว่าซื้อมาโลนึงแล้วเอาไว้ตำมื้อนี้อีกเนาะพี่น้อง
ตำอีกน้องพี่น้อง
สะแหล่เพิ่นสิลงมือทำเองเพิ่นว่า อย่าเฮ็ดเด้อขอระวัง
ไปขุดในนาน้องแกนได้พี่น้องมามัดงามไว้ยามหยิบ
ปูม้า
ตาเลี้ยงผูเสือมเนี่ยพอ
เขาจะแซ่ผิดเด้ โอ้ยพี่น้องเอ้ยฝนตกมาแรงนี่ไปหาเยื่องอึ่งนี่หยิบมาเลย
เด้อึ่งอย่าง
ฝนหยิบนะ
ในถังนี่แม่
พี่น้องเบิ่งอึ่งยางมาดูแหละ แน่ผ่าดังแล้วสปอกเตรียมไปเลยมาแรงนะ
เตรียมแล้วหมดแรงค่ะ
เออ
อึ่งอย่างมื้อนะฮะต้มกินแล้วได้อึ่งค่ะ
อันนี้อึ่งย่างอึ่งเผากับอีกแบบหนึ่งโตอ้วนๆบางคนกับมาอึ่งย่างบางคนกับมาอึ่งเผานะพี่น้อง
ดำๆต้องแสบถึงกับเป็นมัก
อืม อันนี้อึ่งโตอึ่งนะ ยังพ้นหยิบแล้วพี่น้องพ้นกำลังสิตกละมันตกแล้ว แต่ว่ายังบ่ทันได้ตกแห้งหั้นนะ หากะอาบน้ำแล้วซะแหละส่วนมาต่ำกันเลยมาพี่น้อง สักครีมอันนั้น เป็นหวัดยังบ่ทันเศร้าเนาะเสียงก็แหบแหบ ให้พ้นหยิบใส่ โอ้โห อย่าตามเพชรนั่นแหละขอลองเดี๋ยวขอสิไปหาเก็บปลาคาก่อน เอาอยู่ใส่วะ นี่มีบ่เฮือนลีนะ ปูมันก็บ่ค่อยสดปานใดเด้อพี่น้องนี่
ปูบ่สดบ่ค่อยมีหาเดียว
แม่นเอาสิตำแบบดิบๆเลย ปูม้าอยากไปกินอยู่อัน ตัวสดๆเด้อพี่น้องอยู่กรุงเทพเนาะ
แซ่บเนาะ
ไป เรียบร้อยแล้ว บ่ได้ลวกบ่แหละ
บ่
โอเคพี่น้องเออหมูม้าเป็ดไก่หลายๆเนาะอยู่บ้านนอกคอกนา เลี้ยงไก่ อยากกินปิ้งไก่ได้ว่ามากก็ได้ แหละ ปิ้งไก่ อ้าพ้นมาเลยได้เนี่ย สปอกกำลังหนึ่งข่าวว่าสิหนึ่งข่าวแล้วนะ
มากินดอกกระเจียว
เออลวกดอกกระเจียว ขอยฮักกับมามื้อนึงเนี่ย เพื่อนกับปานพี่น้องเอ้ย จะเพิ่นไปไทยแล้ว ไปโลดจักเดือนหนึ่งนี่เขาว่า ไปอยู่เองในเหือนนี่เนาะ พอเจ้าขีมกับไปแม่กับไปคุณดีมกับไป เออ สแหละเพิ่นลงมือเจ้าขีมเป็นมือกล่องให้ เจ้าขีมต่ำบ่แซ่บเด้อพี่น้องบ่อยากต่ำอะนะต่ำเป็นอยู่ไป Let's go.
พี่น้องคนมาในมืดมาทั้งโขกด้วยสป๊อป ไปเด้อพี่น้องเด้อ มาเลยเอาไปจับอื่นก่อนนี่นะให้มันตกนะ ในพี่น้องมืดมืด อันนี้อันสครีม เป็นไงพี่น้องว่าเห็นสครีมขาวขึ้นอยู่บ่ ในกล่องคือว่าขาวๆตัวจริงดำเด้อพี่น้อง ตัวจริงสครีมดำขึ้น ซิ้วก็ขึ้น ดำขึ้นได้ว่าแม่นดำลง มันมืดละ
มันเหมือนเลย
ออกไปตามที่เตียงก็ได้เดี๋ยวสุดท้าย เอาผ่าซอกในแบบบางคน FC ท่านละหูเด้ <laughs> ซอกได้ละ
พักส่องแหล่สาวลาวเด้อพี่น้องเด้อ
แลซาลา01บ่แล
แหล่สาวลาวแล้วล่ะ แหล่สาวลาวแล้วล่ะจ้ะ
แลซาลาแล้วล่ะ
มาเอาที่ตามที่หางตัวนั้น
นี่นะ หามตามเพชรตะขีบกินทำไมซะแหละกินเพชรเพชรพี่น้องเออแม่นบักพริกอัน มือหนึงเบิดละทงหนึงบอกเพิ่นตามกินกูมือ
ใส่พริกแดง ใส่พริกแดงนะ
พอแล้ว
ค่ะบ่
เออตำคืนนี่นะ
จอยตำคืน
กินบ่ได้
แป้งหนู
โอ้ อู้ลมมาแล้ว เย็นแห้งอะพี่ หลังจากที่ว่าหอนมาเดือนเป็นเดือนแล้วเกือบตายสะดีมอยู่ติดเอ ตามป้าพี่น้องตามที่นัว
สุด
แหละกินต้มอึ่งมาหน้าตากันน่ะ ง้อยๆน่ะ
บางคนมาถือกับตาตูบตาโปยพี่น้องเมื่อย
กินต้มอึ่งก็อันสะแหลดใส่เป็นหัวร้ายมันนัว แล้วลมมาเลย ขอยานลมลมป้าผ่าดังพี่น้องเตรียมไปจับอึ่งเลย
จับอึ่งแล้วมาแล้ว
ไปเด้อไปเด้อ ตกแน่นอน
ตกลงมาเลย
มีกระปุ่นใส่อยู่แล้วว่า
กระปุกที่ตู้
ล่างแน่กับปุ่นเวลามันเป็นเตียงอ่ะ
ใส่ปลาแดก
ป้าผาดังค่ะค่ะพี่น้องเอ้ยฟังไทยเป็นจังไดเนาะ บ้านซอกขีมกะ ตกเหมือนนั้นเขาจับกันได้อึ่งตกน้อยหนึงอึ่งมันก็ออกเลยพี่น้อง เพราะมันก็ มันหอนแห้ง
ปลามะนาวใส่ค่ะ
ได้แล้ว
ได้แล้ว มีป๊อกหาวอย่าไปเยี่ยงอึงพี่น้องเนี่ยพ้นท่านละมาซับมาแต่ล่ม
คนละอย่าง
มีหมด
FC เห็นแต่บอกคลิปสักคลิปเป็นอย่างอื่น
เข้าไปตีกายบอกเข้าไป
กล้วยมากเลย
อ่ะคนตาม ยวนสะเหลเด้อพี่น้องไก่ไก่ไก่กับเพื่อนสักคลิปนะ ป้าลมนะ เล่ ตามไม่ไหว <laughs> มันสิบุกกับลูกค่ะแหละ
ປູບໍ່ຍາກດอก ຂອງປ້າໂຕກັນອ່ານວ່າຕາຍ. ໄປເບິ່ງຂອງປ້າໂຕ
ຕາຍແລ້ວ.
ປູກໃໝ່ເບິດຄືນແຫຼະ.
ປ້າ ເສື້ອມີຈັກສີລະ?
ມີຄົບທຸກສີ.
ສະຫວັນເພິ່ນເອົານີ້ມາ ເບິ່ງດູ.
ເອົາສາມມາດູ ແຊ່ສອງຜິດໄວ້ຈົນຫົວມັນດຳພຸ້ນ.
ກຸ້ງພີ່ນ້ອງ ກຸ້ງດາ ຄືບໍ່ລວກ ອ້າວ ອ່ະ ກຸ້ງມັນບໍ່ສົດ ມັນຫຼາຍມື້ແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ສະຄຣີມໂທໃຫ້ເພິ່ນເອົາຜັກຄາມາ ສະຄຣີມມາກິນກັບຜັກຄາເນາະ. ປອກກຸ້ງພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນກໍຊິໄປຈັບອຶ່ງແລກໄປບໍ່?
ຝົນມັນຊິຕົກຢູ່ບໍ່ລະ?
ຕົກ ແມ່ນບໍ່? ໄປລວກເອົາເນາະ ແນວຫົວມັນເປື່ອຍບໍ່ເອົາ ເອົາຖິ້ມບໍ່? ຫົວມັນນະ
ຄືຊິບໍ່ໄດ້ໄປນຳດອກ.
ສະຫວັນເພິ່ນບໍ່ເຄີຍໄປ.
ແມ່ນວ່າບໍ່ເຄີຍໄປ ບໍ່
ທຸກໆນະ
ບໍ່ມີໃຜເອົາສາວອິງ.
ທຸກໆນະ ທຸກກັນຈະຊິຫາຍກັນແຕ່ເຂົາໄງ ເຂົາຈະບໍ່ພາມາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ເທິງກ້ອງໄດ້ຫອບກ້ອງ ຜ້າກັນເຫຼືອມ ຖ້າໂທລະສັບ ອີເດ້ ຕາແຫຼຖືໂທລະສັບ ຜ້າ ໃຫ້ແຕ່ບໍ່ພາຫົວ ຢູ່ໄຮ່ນາພີ່ນ້ອງ ຂ້າແຕ່ອຶ່ງມັນອອກກາງໄຮ່ນາ. ຝົນຕົກຫ່ຳບາດນີ້
ຫົວມັນເລີຍດຳ ເອົາຫົວມັນອອກໂລດ.
ເອີ ມັນບໍ່ສົດ ເຮົາກໍໄປລວກເອົາ ຕຳໃສ່ກັບ
ສະດຸ້ງໄຟ ສະດຸ້ງນ້ຳ.
ເມື່ອຄືນນີ້ນະ ຕຳຫາໂຕມາແຕ່ຫາເຫຍື່ອ ກໍເລີຍແບ່ງໄວ້ໃຫ້ໂຕ ຫາໂຕມາຕຳກິນມື້ນີ້ ໄປຫາເຫຍື່ອກັບສະແຫຼ ຊື້ມາໃສນີ້ ເມືອງ
ໃນເມືອງ.
ກຸ້ງກໍແພງໆນະພີ່ນ້ອງ ປານນັ້ນເຮົາຍັງກິນ ຕະກີ້ໂລ 60 ພັນ.
ໂລ ຈາກໂລ 60 ເປັນໂລ 130,000 140,000.
ແສນຫ້າ ອັນຕີຕົວໃຫຍ່ນະ ໂລ 200 ນະ 240 ບາດ ເປັນເງິນກີບມັນບັດແພງໄດ໋ບັດນີ້.
200 100 1661.
665 ແລ້ວບໍ່ໂກະດຽວນີ້ 662 663.
662 ປາແຫຼງມື້ນັ້ນ.
ກີບບາດກໍຕ່າງຫາກຈ້ະ.
ໂອ້ ແລ້ວເງິນບັກຊອງອີກ ໂອ້ຍ.
ກະໂບະມັນມານະ.
ມາກໍນັ່ງໄປບັກຊອງ ຊ່ວງທາງພັດທະຍາ.
ຝົນຊິຕົກໂລກ.
ຫຼັງຈາກປອກແລ້ວກໍຊິມາຜ່າຫຼັງເອົາຂີ້ອອກເນາະພີ່ນ້ອງ.
ເອົານ້ຳມັນກໍໄປອັນນີ້ ໄປລວກພີ່ນ້ອງ ມັນ
ລວກເອົາ ເພາະວ່າກຸ້ງມັນບໍ່ ກຸ້ງມັນເຫິງເດ້.
ກຸ້ງມັນບໍ່ສົດ <laughs> ກຸ້ງມັນຫົວມັນເນົ່າແລ້ວ ລວກ.
ຜ່າຫຼັງເອົາຂີ້ອອກດີກວ່າ.
ເອີ ຫຼັງອອກ
ອອກເນາະພີ່ນ້ອງ. ແກະແລ້ວກໍຜ່າຫຼັງເອົາຂີ້ອອກ ລ້າງ ລວກເອົາບໍ່ ຂີ້
ຈ້າ <laughs> ເຈົ້າຊິກິນແນວໃດ?
ດຽວຢາກໃຫ້ກິນດິບ ໃສ່ໝໍ້ນ້ອຍນະແມ່. ເອີ ດິບ.
ກໍໄດ້ຈົນຕາມອັນນີ້ສັ້ນອ່ອນນະມາ ກຳລັງຊິເອົາອັນນັ້ນລົງ.
ໃສ່ແຕ່ບໍ່ທັນເອົາລົງ.
ค่ะ ໃສ່ໜ້ອຍໜຶ່ງກໍໄດ້ສະປອກ ເພາະວ່າຊິໃສ່ອັນນີ້
ໃສ່ຊຸບແຫຼະ ກຸ້ງມັນອອກມາແຕ່ໂຕ
เก็บไปก่อน
มันจนบ่มีขี้อ่ะ
อ่ะแล้วก็เอามาลวก
ล้างน้ำเกลือ แช่น้ำเกลือมาหันนะพี่น้อง มันสิไปลวกอีกเนาะ เอาเราแช่น้ำเกลือค่ะเสื้อมัน อีกน้ำหนึ่ง เรียบร้อย สป๊อกหนึ่งอันนั้นบอดหนึ่งดอกกระเจี๊ยบบอด
แล้วหนึ่งแล้วเลยเราค้างหมอไว้ให้
ไปพี่น้อง
ลงหมดแล้ว
ไป
มาโกะตา
มีกระปูในนะ
ไม่ยังไปมันก็จะขายข้าวลวกปรุงละ มันจะอย่างที่กระปุกกัน
ไม่รุ่น
ลงลวก
อยู่ลวกเครื่องแล้วมันสิเปื่อย มันสิเปื่อยเลยนะ
จองข่อยเด้ ว่า คนเล่
คนแห้งๆหรอมันให้มันสนิ
เอาขืนลวกที่มา
พอละ
มันหน่อยได้ไหม
มันสะดุ้งแล้วทำนั้นพอดี
โอเค
พอดีเด้งๆนี่นะ
ก็สวยงามเลยเนี่ย
โอ้เด้งเลย นี่ในเบื้องไกล
ไป โซ่
ๆสู้
โซ่ล่มมา ไป ตามเรื่องหมดแหละ
ทำแล้วไปรุ่น
ดอกกระเจียวน่ะ
ไปเถ่าอีกากินน้อยรุ่น
พี่น้องเรื่องห้องเรื่องนัดไปเลยอ่ะ ก็มาตื่นสักพักไปปุ๊บกวกกวกอยู่6 โมงก็ตื่นนะ
ไม่ได้
ตื่นขึ้นมาหนึ่งขาว6 โมงพี่น้องนี่
เราอยู่คนบ่ขี้
คนรอด มืออื่นจะไปอะไรมืออื่นไป ตรวจแล้วไปอีกเก็บดอกกระเจียว
นี่น้องพี่น้องกุ้ง
จักกล่องได้เป็นกล่องได้เดี๋ยวนี้
จากตอนแรกกระทายดอกกระเจียวเพิ่น เอาทายตามกุ้งน้
เอาปูมาเนี่ย ปูปูปู ใส่มือเด้ออย่างน้ำแน่นี่
ำมีผักอันนั้นนะบ่
เรียกกันจอง
มีกระปุกน้
กระปุ่นก็มี
มันซื้อไหมบ่
กระปุ่นแม่ซื้อหมูสาวออกมากระปุ่น
กระปุนซื้อบ้านนี่จะฮอตโลหรือวะเนาะ
ยุบยุบเอาบ่หรือว่าจะลงใส่น้ำกัน
เอาอยู่เอา
ยุบเอาเนาะ
ำเดี๋ยวมันกันนี่ มันโคกโคกหน่อย
ของตะกี้
ลงทุนซื้อโคกใหญ่ได้ป่ะเนี่ย
มันได้โคกไง ตะกี้คือว่าสิมีแตะปูหั่นเด้ก็เลยอันนี้ก็เลยใส่โคกไง
มาตักกินแล้วพี่น้อง น้ำลายก็แตก นี่กับปุ้นน้
เฮ็ดบ่เผ็ดงานนี้น้องทีมมันสั่งว่าบ่เผ็ดมันกินเผ็ดได้พี่น้อง
ำเออ
รู้รู้ผมแน่
เนี่ย ดอกกระเจียวงามๆนะ ฝนมันบ่ตกฝนตกนี่ออกหลายพี่น้อง
น้ำลายแตก
ดอกกระเจียวเนี่ยงามเด้
เอากระโตกนะเท่าคือเก่า
เอากระโตกเข้าแล้ว
มาพี่น้อง
เอ้ย
โอ้มันเนี่ยน่ะ เส้นอะไร มาแต่ไหน
อู้ หากระด้างบัดนี้ ป้า ปูห้าโต ส่ำสิกิน มีแต่ปูล้วนๆ กับกุ้ง
เป็นตาแซ่บแฮง
มาเด้อพี่น้องเด้อ ไปลงมือ
ผักขา
บ่กลัวลูกว่าบ่เผ็ดบ่จ๊ะ
มาเด้อ มาเด้อ สองสาว สามสาว พากันถ่ายลงสตอกสตอรี่ก่อนเนาะ
ก่อนสิกินกับสตอรี่ก่อนแล้ว
ป้าพี่น้อง
มาพี่น้อง
อ้าว
มาเด้อ มาเด้อ
เดี๋ยวมาห่อนท้อง
มาเด้อ
มาอ่อน เรื่องนี้
โกรธหิวข้าว
แล้วมันยังมาห่อนท้อง เห็นไหม
เฮ็ด อ่อนเฮ็ดละ เคี่ยม
กินเลยกับปูนะ
ผมเคยกินเหมือนกัน ปูมา ปูปลาน้องกลาง
แม่กระปุน น้องครีม มีสองกล่อง
ขึ้นมาคราวเดียวก็บ่สดแล้วเนาะ
ขอกินก่อนข้าวหนึ่ง
ผักพาย
ผักพาย
แม่นบอก
บ้านน้องเอิญ
แม่นใช่ไหม
ผักกาดจองนี่
อันนี้เด้
โอ้ ปลาหนุ่มปอยเบิ่ง
ปลาคาสมปอย
ปลาโกะบ่มัก จะบ่มักบ่
งามแล้ว ปลาหนุ่มปอย
เผ็ด
คือมันมากบปัว
แจ่มไก่เรื่องมันกินไหม เขามากินไหมเขามา
มาแล้ว มาแล้ว
พริก
นี่นะ
เผ็ด
ปลาคาสมปอย
ปลาสมปอย กระดูกใหญ่นี่กินเลยอ่อน ยุบมา โอ้ ยังเห็ดเลยยังวะ
อ่อนเฮ็ด
มันต้องใช้มือเนาะ
แม่น อย่างคือเสียให้รอด
เขาได้
หมูหมอได้กินลงท้องมาก
อ่ะ
อ้าว
เผ็ดกองมันสิหวาน
ซะแหละ
ยำแมวปูบ้านเฮา
เอาบะเกาะแซ่บบ่
แซ่บ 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 บ่ย่อ บ่ย่อกุ้งบ่เฮ็ดเลยเนาะ
กินแล้วนะ โอเคแล้ว กินแบบบ้านๆ
นี่ นี่ เอาดิ
แต่ว่าเราบ่เคยกินปูน้องแกน
เป็นตัวนี่ให้
แต่กะปูน้องแกน
ปูน้องแกน
กะปูเฮาไปขุดในหัว
กะปูห้วย
ไปได้
แล้วแต่คนสิเชื่อบ่เชื่อก็แล้วแต่
สวงนอนเลย
บ่เชื่อก็แล้วแต่คือมันเนาะ อันนี้กินแล้ว
มาเด้อ ปลาคาสมปอย
กินแล้วกินหอม หอมหวน
3-4 มื้อละ กินหอมหวน
ออกมาอันทุกคู่คุ้มคน
นี่ปู สีมันลายอยู่แต่บ่สด บ่แหน่งอยู่
แซ่บคือเก่า
มาครับ
จ้ะ ยืนเห็นทางไหน กัดกาม อุ้ย ฝาดังนะ จักขี่ไปเยี่ยงเอิงมื้อแลงพุ่นน่ะ
ไปบ่
หาฝนตก
น่าสิบ่ได้ไป เพราะเอาอีอิงเด้
พาอีอิงไปนำ
แต่ว่า
ขนาดโลกไม่อะนะ
ถ้าอีอันว่าอีแม่อยู่ ถ้าอีแม่อยู่แล้วก็บ่นี่คือเก่าแล้วเนาะ แล้วก็
แล้วเอาไปเลยสิไป
กินเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ไปซื้อเป๊ปซี่มากินแล้วตอนนี้ อิง สบายดีนะ
โอ้ย
สบายดีเพิ่นนะ ว้าย มาสบายดีซะก่อน มาพี่ มาเอฟซีว่า
สบายเนี่ย
ตันทางละพี่น้อง คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้เด้อ บ่มีหยังหลาย มื้อแลงฝนตก เดี๋ยวสิไปจับอึ่งมาจ้า ไปโยก ไปจับอึ่งอีก จับอึ่ง ไปอยู่บ่
เดี๋ยวน้องคนเดียวเลยบ่ จับอึ่ง พ่อก็สิไปจับอึ่งเจ้า จะอยู่อยู่ได้บ่
คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝาก
บ่ได้บ่
ติดตามนี้เด้อ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายเอฟซีก่อน เพิ่นหาเอื้อยเพิ่นมา เอื้อยเพิ่นไป บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน เอื้อย
บ๊ายบายก่อน อยู่นำเด้อ
สาวอ่อนสิไปจับ ไปลักไปจับอึ่งเด้อมื้อแลงนะ อิงนอนหลับเดี๋ยวไปเลย ถ้าบ่รอด บ่ต้องนอนเด้อมื้อแลง
ขี้เหมาะหยอก
หายเลยเนี่ย